ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันไม่ชอบวิธีการแบบนี้ เป็นวิธีการปิดปากคนอื่นด้วยการข่มขู่ไกลๆแม้จะไม่ออกชื่อใครแต่ทราบโดยนัยยะว่าหมายถึงน้าแตเป็นการชี้นำทำนองว่าสิ่งที่น้าแตพูดจะทำให้เกิดการรื้อฟื้นคดีเก่า10ปี15ปีหรือ20ปีก่อนกลับมาทำใหม่ทำให้หลายบ้านต้องเดือดร้อน ด้วยใน ของพื้นที่สีแดง น่าจะหมายถึงเรื่องการค้ายาหรือไม่ก็หมายถึงเรื่องผู้ใหญ่บ้านไปเขย่าไฮโลกับลูกบ้านนั่นแหละ การออกมาชี้นำว่ามีสายข่าววงเล็บอีกแล้ว บอกว่าอย่างนั้น จะทำให้ ประดาสายยาหรือ สายวงพนัน แถบนั้นน่ะหวั่นเกรงว่าจะเป็นจริง และก่อให้เกิดการกดดันน้าแต มิให้พูด ทั้งที่สิ่งที่น้าแตพูดมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครอื่นเลย นอกจาก เรื่องที่ เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่ แต่ เพราะชัยชาแนล เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ ดังและมีที่ยืนมาจากนิทานไอซอที่เน้นขบวนการค้ายา โดยนายพ่อนายแม่และเน้นว่ามีสีกากีหนุนทำให้มองว่าความในจากคำพูดของชัยชาแนล น่าจะ หมายถึงว่าหากปล่อยให้น้าแต พูดแฉจำเลยต่อไปจะนำความเดือดร้อนมาสู่พวกค้ายาหรือพวกมีอิทธิพลมืดในพื้นที่อันหนึ่งคดี10ปีขึ้นไปน่าจะหมดอายุความไปแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหากจำเลยจะเดือดร้อนในเชิงยาเสพติด ไม่น่าจะเกิดจากปากน้าแตแต่เกิดจากการกระทำในอดีตของคนแถวๆวัง เยี่ยมมากกว่าไหม ที่มีประวัติไม่สวยนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนพวกของจำเลย พยายามเล่านิทานนายซอ ไม่เห็นมีสุนัขตัวไหนออกมาบอกว่า ถึงชั้นศาลแล้วปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำงานไปอย่าไปยุ่งดีกว่าแต่เห็นแต่ละคนพยายาม จะเล่นงานไอ้หนุ่มรถไถ จนหมายมาลงรถอีแตนเสียชีพ ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ดูเหมือนจะเกิดการล่าแม่มดแถวกกอก ตามหาคนถ่ายคลิป ผู้ใหญ่นิ่มแลกเงินกันจ้าละวัน ที่ตลกคือพวกตามหาต่างพากันพูดว่าคนถ่ายคลิปรู้ตัวไหมว่าทำผิด ว่าเป็นคนสร้างปัญหา เฮ้ย ตลกแล้ว คนทำผิดกฎหมายคือพวกที่แลกเงินคาวงสูงสูงต่ำต่ำแต่คนเปิดโปงกลับเป็นคนผิด แบบนี้คนหมู่บ้านนี้คิดแบบนี้คดีเด็กตายเลยไม่มีใครยอมเปิดปากหรือเปล่า ทำไม มีตรรกะแบบนี้ทำไมไม่คิดว่ามีคนหลายคนเขาไม่ชอบการพนันแบบนี้ในงานที่ควรจะมีแต่ความโศกเศร้าแต่กลับแทงสูงแทงต่ำดังลั่น มีหลายคนเขารำคาญที่ผู้ใหญ่นิ่มเองไม่ดูแลจัดการอะไรเลย แต่กลับไปนั่ง ยองยอง แลกเงิน คาวงซะงั้น ตลกมากหมู่บ้านนี้อะไรที่ผิดต้องปกปิดไว้ห้ามพูดโดยเฉพาะความผิดของฝ่ายจำเลยและพรรคพวกห้ามเปิดโปง ใครเปิดโปงคือพวกอิจฉา พวกก่อกวนพวกสร้างความแตกแยกหรือหมู่บ้านนี้ความรักความสามัคคีคือการช่วยกันปกปิดความผิด อีกหน่อยจะมีภาค 2 ของคืนบาป ที่พรหมพระราม เป็นคนบาปที่กกอกแน่ๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าทุกวันนี้ความสงบสุขแบบเรียบง่ายของคนในหมู่บ้านหายไปหมดแล้วถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ ป้าคนที่ชื่นชอบฝั่งจำเลย นายพวยมักเห็นผิดเป็นชอบไปหมดน่ะ ความอยากมันบังตาค่ะ ต้องขอให้พระช่วยลงโทษให้หนักเลยค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นความผิดพลาดอย่างมากและจะทำให้ผู้ใหญ่นิ่มโดนร้องเรียนหนักเข้าอีกในการใช้คำว่าฝ่ายโน้น ผู้ใหญ่นิ่มเป็นข้าราชการต้องวางตัวเป็นกลางไม่ใช่คนของฝ่ายจำเลยหรือฝ่ายโจทก์ ระวังจะโดนอีกข้อหาความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ได้ยินว่ามีคำสั่งศาลให้มีการตรวจสอบไม้มะค่าแต้อีกครั้ง ว่าตกลงเป็นไม้อะไรกันแน่ โดยให้เวลา 20 วันอีฉันก็งงว่า มีการลงตรวจสอบถึง2รอบแล้วยังมีการเฉือนเนื้อไม้ส่งตรวจสอบไปที่กรมป่าไม้แล้วนี่นาทำไมต้องตรวจอีก ถ้าเอาแลบเดิมของกรมป่าไม้ ตรวจผลมันก็เหมือนเดิม แล้วจะใช้แลบไหนผู้เชี่ยวชาญจากไหนมาตรวจ ใช้คณะ วนศาสตร์ม.เกษตรหรือ ตกลงนี่ น่าจะเป็นลูกเล่น หาทางออกของจำเลยให้พ้นผิด หากไม้นี้ไม่ใช่ไม้หวงห้าม ก็จะไม่มีความผิดอะไรเลย ฮู้ฮู้ หากตรวจอีกทีกลายเป็นไม้พยูงชิหอยเลยนะ หนักกว่าเดิมฮา ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าขอให้มันเป็นไม้หวงห้ามจริงๆเถอะสาธุ ถัดมานะครับบอกว่าถ้าตรวจใหม่กลายเป็นไม้ห้ามตัดเด็ดขาด1ใน13ชนิด นี่จบเห่เลยหนักกว่าเดิมสู้คดีแบบนี้ตอนคดีรุกป่าสงสัยจะปังปังปีนาศถัดมานะครับบอกว่า สาธุขอให้เป็นไม้หวงห้ามบ้างเถอะจะขอดูหน้าหน่อยถัดมานะครับบอกว่า แล้วแบบนี้คดีบุกรุกก็คงจะหาทางเลี่ยงอีกเช่นเคยถัดมานะครับบอกว่าน่าจะเป็นไม้ติดเชื้อค่ะแช่น้ำครำนานเกิน ถัดมานะครับบอกว่า แต่อีชั้นหาคนเอา ความมาเล่าเขาบอกว่าศาลให้เอาไปตรวจให้รู้ว่าเป็นไม้ยี่ห้ออะไรกากยี่ห้อพ่อง ถัดมานะครับบอกว่าในมุมมองป้าคิดว่ามันจะดีหรือหนักกว่าเดิม ถัดมานะครับบอกว่าน่าจะได้ผลเหมือนเดิมค่ะแต่ที่หนักคือจะเห็นการสู้คดีแบบ ไม่ผ่าเผย ขั้นรีเช็คควรจะร้องขอตั้งแต่ชั้นอัยการไม่ใช่ถ่วงเวลาแบบนี้คดีขึ้นแล้วยาวเป็นกล่องดำอีกแล้วความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทาง กลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ถามทนายสมเกียรติตรงๆดีกว่าเปิดเรื่องกล่องดำมาคิดจะรับผิดชอบไหม เวลาเปิดแวบๆนักกฎหมายผมรองทรง นี่อย่าปฏิเสธดีกว่าค่ะ ว่าคุณไม่ได้ชี้เป้าใคร แก่กันจนป่านนี้แล้วเอาตรงๆแมนๆแฟร์ๆผ่านมาปีหนึ่งคุณเปิดให้คนสงสัยคนอื่นแบบนี้ แล้วหุบปากตอนท้าย มันลูกผู้ชายตรงไหนคะ ฝ่ายหนึ่งโดนกล่าวหามาตลอด คนอื่นเชื่อคุณเพราะภาพลักษณ์คนศีลสูง คุณบอกว่า สงกรานต์รู้แน่ นี่มันจะถึงสงกรานต์อีกปีหนึ่งแล้ว ทนายสมเกียรติรับผิดชอบคำพูดการกระทำตัวเองไหม ที่เอาทะเบียนใครมาแวบๆกล้าหน่อย แมนๆนิดนึงสิ จริงๆนะคะ มาโพสต์ลอยๆ ขอ จะจบ จะได้เจ็บทีเดียวแบบนี้ น่าสมเพช มีความรับผิดชอบหน่อย แถลงมาว่าอะไรคืออะไร ไม่ใช่ เปิดไว้ เรียกยอดวิว หิวแสง แล้วเงียบ ไม่ไปแถลงต่อสังคม ยังจำภาพตัวเองตอนอหังการ ด่าคนอื่นได้ไหม สมเกียรติที่ไม่เหลือเกียรติให้สม อีฉันว่า ตรงๆแบบนี้ ขี้เดียด พวกหน้าตัวผู้ เต็มทนแล้ว